ก็ ท่านก็มาถูกต้องตามหลักรัฐธรรมนูญเนาะนะฮะผมแล้วก็ คิดว่าท่านเองก็มีประสบการณ์ทางการเมืองนานยาวนานพอสมควรนะก็คิดว่าท่านคงปฏิบัติหน้าที่ได้โดยไม่ขาดตกบกพร่องแหละครับ
พี่โน้ตเห็นคิดเห็นยังไงกับนโยบายบ้างคะที่บอกว่าสั่งวันนี้แต่เสร็จเมื่อวาน
อะไรนะ
นโยบายของนายก
ว่า
สั่งวันนี้แต่เสร็จเมื่อวาน
สั่งวันนี้เสร็จเมื่อวาน
อ๋อก็แปลว่าเตรียมความพร้อมมาแล้วสิใช่ไหมทุกอย่างพร้อมแล้วเลยกล้าสั่งออกไปอะไรเงี้ยเลยทุกคนก็สามารถดำเนินการได้เลยก็ถือว่าท่านก็มีความพร้อมนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วพอ สั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานเนี่ยก็คือวันนี้สั่งแล้วทำต่อหรือเปล่า <laughs> ต้องอยู่เพราะว่าโอเคคำสั่งออกมาแต่ว่าคนปฏิบัติตามต่อหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
แต่หลายคนเขามองว่าหลายๆรัฐบาลเขาก็พูดกันอย่างนี้เหมือนแบบเอาใจประชาชนอะไรอย่างเงี้ยพี่มอสมองว่ายังไงบ้างคะ
ทุกคนก็มีความฝันเนอะ <laughs> ทุกคนก็มีความฝันว่าอยากจะทำอะไรแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูว่าตัดสินกันว่าสุดท้ายแล้วที่พูดไปมันทำได้หรือเปล่าก็ต้องให้เวลาทุกๆคนแหละครับผม
ตอนนี้อย่าง ท่านนายกอนุทินเขาตั้งใจว่าจะแก้สี่ปัญหาพี่น็อตคิดว่าภายใน4 เดือนสี่ปัญหาเนี่ยเขาจะแก้ได้ไหมคะ
บางอย่างอาจจะแก้ได้ทันทีบางอย่างอาจจะไม่สามารถแก้ได้แต่วางนโยบายได้นะก็ต้องดูว่าท่านมีแนวทางอย่างไรนะแต่ผมอย่างที่ผมบอกแหละผมก็ว่าท่านก็เป็นคนที่มีประสบการณ์การเมืองเยอะพอสมควร รู้จักข้าราชการก็เยอะพอสมควรทำงานหลายๆกระทรวงมานานพอสมควรเนี่ยผมว่าท่านก็คงรู้วิธีการทำงาน
อืม
แหละว่าจะควรจะต้องทำยังไง
อืม หลายๆคนเขาก็เวลามีเรื่องการเมืองเขาก็จ้องมาที่พี่น็อตกดดันไหมคะ
นั่นน่ะสิ คือเราก็ ถามว่ากดดันไหมก็ไม่ได้กดดันหรอกเพราะว่าเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งซึ่งก็มี สิทธิ์มีเสียงในการที่จะพูดอะไรเนาะถูกผิดไม่รู้อะเรามาจากเราก็ไม่ได้คนเก่งอะไม่ได้มีคนมีความรู้อะไรมากมายหรอกเพียงแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกแบบนี้เราอยาก จะพูดแบบนี้เราอยากจะนำเสนอแบบนี้อะไรนะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราใครจะมองเห็นต่างหรือเห็นควรด้วยมันก็แล้วแต่สิทธิ์ของใครของมันครับผม
บางที่หลายๆคนเขาไม่เห็นด้วยกับพี่น็อตเนี่ยเขาก็โจมตีพี่น็อตเนี่ย ซีเรียสไหมคะ
ไม่ซีเรียสเลยครับผมก็ อย่างที่บอกว่าประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะข้อมูลความรู้ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยสิ่งที่ผมได้รับมากับสิ่งที่คุณได้รับมามันอาจจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เลยอย่าลืมว่าเราก็คนไทยเหมือนกันเนาะ
อืม
เราก็ไม่ต้องถึงกับด่ากันจะเป็นจะตายหรอกถูกป่ะมันก็แค่รับฟังกันเท่านั้นเองผมยังไม่เคยไปด่าใครเลย
อืม
ถูกป่ะ <laughs> บางทีบางคนมาด่าแล้วโอ้โหนี่กูไปทำอะไรให้มึงวะ
อืม
<laughs> ไม่เป็นขนาดเราคนไทยด้วยกันจะมาโกรธกันทำไมแค่ความคิดไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
อืม
วันหนึ่งก็จะฉลาดขึ้นไม่ว่าคุณหรือผมวันหนึ่งก็ฉลาดขึ้น
อืม อืม
พอเราออกมาแสดงความคิดเห็นแบบเนี้ยพี่โน้ตกลัวไหมคะว่าภาพลักษณ์ของเรามันจะเสียเพราะเราเป็นดาราเลย
เสียเรื่องอะไรอ่ะ
แบบออกมาแสดงความคิดเห็นแบบเกินไปทั้งที่แบบหลายๆคนเขานิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะไม่ได้กลัวจะเสียอะไรนะผมก็แค่ ก็มีสิทธิ์ที่จะพูดปะวะทำไมต้องกลัวที่จะไม่พูดอ่ะว่าเราคิดอะไรอ่ะถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดมันข้อหนึ่งมันไม่ได้ไป มันทำร้ายใครปะ มันถ้ามันไม่ได้ทำร้ายใครมันเป็นแค่ความคิดเห็นของเราอะไรเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดไม่เอาคนอื่นก็พูดได้ทำไมเราจะพูดไม่ได้อ่ะ
อืม
นั่นเอง
แล้วเวลาทัวร์มันมาลงทีเดียวพร้อมๆกันอ่ะพี่น็อตแบบรู้แบบเครียดไหมคะ
ไม่เครียดเลยเพราะมันมีทัวร์ดีและทัวร์ไม่ดี ไอ้ทัวร์ไม่ดีก็จะอยู่ในออนไลน์อะไรเงี้ยทัวร์ดีก็จะมาให้เราเห็นเท่านั้นเองไม่ได้เครียดอะไรครับผม
เราจัดการกับความรู้สึกยังไงอะคะพี่น็อต
มันไม่ได้รู้สึกอะไรอะ <laughs> คือสมมุติว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์อย่างเงี้ยคนที่จะด่าเราก็อ๋ออันนี้ด่าโอเคเข้าใจว่าด่าก็จบก็ไม่ไปสนใจก็ปัดเลื่อนไปปัดเลื่อนไปอะไรเงี้ย ชมแล้วก็ชมแล้วก็ปัดเลื่อนไปเราก็แค่มองให้มันเป็นตรงกลางนั่นแหละว่าไม่เอาอารมณ์ไปใส่กับดีใจหรือเสียใจอะไรเงี้ย
พี่น็อตค่ะหลายคนตอนนี้เขาจับตามองว่าคุณทักษิณจะกลับมาไหมวันจันทร์นี้วันที่8
ก็รอดูดิ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กลับไปละถามคุณ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาเป็นคนตัดสินใจของเขาเองชีวิตเขาเองถูกป่ะเราไม่สามารถไปบอกว่าเขากลับหรือไม่กลับได้อะไรเงี้ยไม่ขึ้นอยู่ที่เขา
แล้วในมุมมองพี่น็อตสมมติถ้าเขาไม่กลับมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมคะ
โอ้โห ไม่รู้ว่ะ
แต่ใจก็คืออยากให้เขากลับมา จัดการ ทุกอย่างให้เรียบร้อย
เอาจริงนะ คือเราหลุดพ้นตรงนั้นมาแล้วอะเข้าใจป่ะคือจะอะไรก็จะทำอะไรก็ทำไปเถอะคือสุดท้ายแล้วอะ นั่นมันเป็นเรื่องของเขาไงเรื่องที่เป็นหลักสำคัญของเราคือเรื่องของประเทศชาติมากกว่าว่าประเทศชาติจะเดินไปยังไงถูกป่ะอันนั้นเป็นเรื่องของเขาแล้วเขาจะมาหรือไม่มาเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราตอนนี้สิ่งที่เราต้องโฟกัสคือเฮ้ยแล้วตอนนี้ประเทศชาติมันจะเดินต่อไปยังไงประชาชนจะได้รับประโยชน์จากรัฐบาลใหม่อย่างไรเรามาสนใจตรงนี้ดีกว่าไหมอะถือว่ามันเรื่องของปากท้องเราเขาจะกลับไม่กลับไม่เกี่ยวกับเราแล้วตอนนี้
อะไรตอนนี้เขาจับตามองว่าในภายใน4 เดือนจะยุบสภาจริงไหม
ไม่ถ้าเกิดดูตามขั้นตอนเนอะก็เต็มที่ก็ประกาศยุบได้ใช่ไหมแต่กว่ามันจะจนถึงเวลามันก็8-9 เดือนกว่าจะหมดอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูกันไป
พี่ดอนว่ามันเกมการเมืองมันจะมีพลิกซ้ายพลิกขวาอะไรอีกไหมคะ
ทุก5 นาทีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแหละไม่ต้องห่วงหรอกการเมืองเป็นเรื่องมันไม่นิ่งอยู่แล้ว
เพราะว่าก็ค่อนข้างวุ่นตลอด
มันชิงไหวชิงพริบกันอยู่แล้วตลอดเวลา
แต่อย่างตัวพรรคส้มเองพี่น็อตมองว่าไงบ้างคะตอนนี้เพราะว่าอะไรกระแสก็โจมตีเหมือนกัน
เนี่ยเรียกทัวร์ให้กูอีกแล้ว <laughs> เออ เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่เขาโหวตให้ทางด้านคุณอนุทินอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเขาก็ไม่พอใจอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ก็คนที่เชียร์เขาอาจจะไม่พอใจมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะส่วนผมไม่รู้สึกอะไรกับเขาไง ผมไม่ได้เชียร์เขาไม่รู้สึกอะไรกับเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา
พี่น็อตอยากฝากอะไรถึงการเมืองตอนนี้ไหมคะ
ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่จะทำอะไรเพื่อประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักแล้วกันคิดถึงประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก มากกว่าผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้นเอง
พี่น็อตคิดว่าการเปลี่ยนรัฐบาลแบบบ่อยขนาดเนี้ยมันแบบมันส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศ
เออ
ส่งเยอะแยะมากมายความเชื่อมั่นระดับนานาชาติมันเยอะแยะมากมายมันไม่นิ่งอ่ะ
อืม
มันก็ไม่เกิดการลงทุนไม่เกิดการท่องเที่ยวไม่เกิดทุกอย่างแหละ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลามันก็ <laughs> เป็นได้แค่นี้
อืม
เราก็อยู่กันแค่นี้
2 ปีเปลี่ยนนายก3 คน
<laughs> เคยเกิดขึ้นไหมล่ะในชีวิตเนี้ย
เอออันนี้คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ
มันเคยเกิดไหมล่ะวุ่นวายจะตายมันวุ่นวายเพราะอะไรอ่ะ
อืมที่แรกที่อยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า
เราไม่รู้ประเทศอื่นเป็นยังไงแต่ประเทศเราก็มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
อืม อืม โอเคค่ะ